ก็ต้องเราฮะถูกต้องครับนะ
ก็คนไหนมีปัญญาก็รู้วิธีดับ
ครับ <laughs> ครับ
เป็นอย่างนั้น
ครับเนี่ยถ้าเราไม่มีปัญญาก็เราก็เสวยทุกข์อยู่นั่นแหละ
ไปเรื่อยๆเลยไม่รู้วิธี
ไม่รู้วิธีแล้วก็มัดตัวเองอยู่นั่นแหละ
ก็นึกว่านั่นคือถูก ก็เลยอยู่อย่างนั้นแหละบัดนี้
ครับ
แต่เราแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะ
ครับ
สิ่งไหนที่ไม่ถูกแม่จะเริ่มระงับแล้วนะตอนช่วงสามีมันมีสามีแม่เป็นคนเจ้าชู้
ครับ
ทำสิ่งอย่างนี้ไม่ค่อยดีใช่ไหมเราก็รู้ไอ้เราก็เลยว่ามึงทำไปเถอะว่ะ
ครับ
กูไม่ขึ้นต้นงิ้วกับมึงหรอกว่ะนั่นเห็นไหมแม่ระงับแล้วหรอ
ครับ
มึงไปจะไปก็ไปเถอะว่ะ
ครับ
กูไปทำกับมึงแล้วว่ะมึงอยากตกนรกคนเดียวมึงก็ไปเถอะว่ะนั่นเห็นว่าแม่เป็นฝ่ายระงับตลอด
ครับ
เขาไปทำมาแม่ไม่เคยด่า
ครับ
เขาไปกับใครแม่ก็ไม่เคยบ่น
ครับ
ถึงไม่บ่นเขายังหาเรื่องใส่เราอยู่แล้วนี่
ครับ
เขาไปมีเขานอกใจเราเขากลับมามองเราเป็นผู้ที่นอกใจ
ครับ
เห็นป่ะกลับมาที่ทุบตีคือมันมองสภาพตัวเองแล้วมันจะทำเราเลยเห็นไหม
นะ
แม่ก็เลยว่ามันกรรมกูตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ลูกชายแม่ก็เป็นคนที่มีปัญญาเหมือนกันนะไอดิตเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนจะเข้าโรงเรียนชั้นป .4
ครับ
นี่นอนอยู่บ้านหลังนี้
ครับ
แม่ก็ร้องไห้ทุกคืนทุกคืนเนาะข้อความช้ำใจที่สามีแม่ทำอย่างนี้แหละ
ครับ
ดีขนาดไหนที่จะว่ายังไงก็ว่า
ครับ
อยู่ดีๆคิดจะตีก็ตีบางทีไม่มีที่หลับที่นอนแม่ต้องวิ่งหนีตอนกลางคืนหนีตายว่างั้นเถอะ
ครับ
บางทีไปนอนบ้านญาติหลังนั่นบางทีนอนบ้านญาติหลังนี่
ครับ
โน่นหลังโน่นไกลไม่กลางคืนแม่วิ่งไปบางทีไปนี่ได้แม่ตื่นนอนตอนเช้าๆแม่ไปเลยโน่นจังหวัดไหนไหนวัดไหนโอ้ไปหมด
ครับ
ญาติอยู่ที่ไหนพอรู้ได้ว่าพอได้พึ่งพาอาศัยบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะหนีไปไหนแต่หนีตายพูดตรงๆ
ครับ
ทำไมต้องหนีตายเรารักลูกเรา
ครับ
ถ้าเราเป็นอะไรไปใครจะมาดูแลลูกเรา
ครับ
เราหนีช่วงนั้นแต่เขาตามไปได้บาทนี่
ครับ
บางที7 วันกว่าเขาจะเห็นแม่มีได้
ครับ
ไปแม่ก็มากับเขาดิ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำอีกเขาก็ทำอีกแต่แม่ไม่เชื่อแม่ก็ต้องมา
ครับ
มาเพราะลูกของเรา
ครับ
ลูกของเราเนี่ย ถ้าเราไม่มีเราสักอย่าง
มันมีบ่วงอยู่นะแม่เนาะ
ถ้าไม่มีเราสักอย่างใครจะดูแล
ครับ
แม่เราก็แก่แล้ว
ครับ
อาลุงล่ะเขาก็มีลูกมีเต้าของเขาแม่นบ่เราก็ไปเป็นบ้านของเราแล้วจะทำไมต้องมาทิ้งลูกไว้ตั้ง2 คน 3 คน
ครับ
เราก็ต้องทนต้องทนต้องทนวันนั้น ทนวันนี้
ครับ
วันไหนกระทบมาก เราก็เป็นอย่างนั้นวันไหนไม่กระทบมาก เราก็พออยู่ได้
ครับ
แต่แม่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีปัญญาอยู่
ครับ
สมมติว่าวันไหนถูกกระทบแม่ก็ร้องไห้อย่างว่าน่ะทุกทีอย่างเงี้ยแต่วันไหนแม่จะไปทำงานสิ่งที่แม่จะทำ
ครับ
แม่จะปล่อยวางตรงนั้น
ครับ
ปล่อยวางสิ่งที่ความทุกข์
ครับ
บางวันเนี่ยไปขายของเนี่ย เขาจะหาเรื่องกับแม่นี่บางที3 ชั่วโมงถ้าแม่ตอบคือถูกตี
ครับ
ถ้าอยู่สองคนนะ
ครับ
ถ้าอยู่มากคนเนี่ย เขาจะตีเลยถีบออกไปเลยถีบออกนอกมุ้งไปเลย ถ้าคนไหนมาห้าม มีเรื่อง
ครับ
ถ้าคนไหนช่วยเขานั่น แม่คงจะมีชีวิตอยู่รอด
ครับ
ถ้ามีคนบอกเขาบอกเขาจะด่าแม่ทุกอย่างถ้ามีคนไหน ว่ากับเขาน่ะคือพร้อมเขาน่ะ
ครับ
นั่นคือแม่รอด
ครับ
ถ้าคนไหนมาพร้อมแม่ นั่นแหละคือตัวแม่จะเจ็บมากกว่าเก่า
ครับ
โอ้มันเป็นอย่างนี้ยังไงวะ
ครับ
มาดูแล้วบางทีโอ้ มันเกินไปบางทีเขาถีบเราอย่างเงี้ยไปโดนคนอื่น
ครับ
เนี่ยว่านี่ถูกหลายคนแล้วที่ไปขายของด้วยกัน
ครับ
นั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขามาถีบเราแต่เท้าของเขาไปถีบอย่างยายเนี่ยหลายคน
อืม ครับ
เขาก็ว่าโอ้แม่เราก็บอกกับเขาสามีข่อยถีบเจ้าคือเจ้าเป็นยังไงเจ้าเจ็บก็โอ้ยข่อยว่าเป็นยังดอกข่อยว่าเอาเลี้ยงดอกเขาก็สงสารเราเนาะ
สงสารเรา ครับ
ข่อยว่าเอาเลี้ยง
ครับ
เขาก็โอ้ก็เป็นเมื่อมันของธรรมดา
ครับ
แต่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
เมื่อก่อนไม่รู้นะ ก็มีตั้งแต่โทษเขาอยู่บ้างเนาะ
ครับ
ก็มาโทษกรรมตัวของอยู่บ้างดอก
ครับ
อันนี้พอมาปฏิบัติธรรมมันคนละเรื่อง
ครับ
มาปฏิบัติธรรมมาเห็นความจริง มาเห็นตัวตนที่เราได้รับผลของกรรมนี้มันเพราะเหตุใด
ครับ
เราก็คือเรานั่นแหละทำไว้อ่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำกรรมนี้จะไม่มาเกิดกับเราเลย
ครับ
ในชาติปัจจุบันนี้ แม่เคยเป็นเด็กเด็กตั้งแต่อายุประมาณสัก ยังไม่เข้าโรงเรียนหรอกเนาะ
ครับ
6 ปีถ้า7 ปีเข้าโรงเรียนเนาะสมัยก่อนเนาะ
ครับ ครับ
กรรมที่แม่สร้างนี่แม่จะไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแต่วันนี้จะขอเล่าออกนะออกคลิปด้วยเพราะว่าคนไม่รู้จักว่ากรรมนั้นมันมาจากไหน
ครับ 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 ครับ
มันก็จะมี